อันนี้ ตำแยฝรั่ง Vad heter den här sen?
Brännässla.
Mm. Och de kan.
Brännas.
<laughs> Ja, bra nu.
Du kan väl känna det?
Nej. Vart de brukar brännas? På kanten eller? Eller bakom?
Ja, jag tror det är på själva taggarna. Alltså på bladen.
Mm. Nej. Jag vet inte vad jag ska hålla i som inte blir skadad. นี่ทุกคนมาเก็บไอ้นี่ไปหมักปุ๋ยนะ ไม่กล้าจับอะกลัว กลัว ตำแยฝรั่ง เอาไปทำแม่น้ำหมัก
Det blåser.
โย Näs, brännässlor. ตำแยฝรั่ง Känna lite.
Känna?
Ja.
Nej.
<laughs> Inte. Lite liten hink bara.
Blir det en nässelsoppa eller?
Nej, nässlor just nu. Livsmedel. Ja, i hinken, blanda i lite vatten. Blanda ibland. Låt det där ruttna.
Mm. Mm.
Sen kan man blanda i vatten. Och vattna grönsaker med då.
Mm.
ดูอันนี้ทุกคนนี่กวางตุ้งนะ สงสัยหมวยเอาแบบต้นกวางตุ้งมาทิ้งนะ ทีนี้เมล็ดมันอ่ะมันปลิวมานะ เนี่ยมันขึ้นเองไอ้สั้นหลัดมาแล้ว
Mm.
เปิดคานสด ย่อ นี่ ดอกเขานะคะ สามารถเอาไปทำเป็นชาได้นะ ตากแห้งทำเป็นชา ดอกเขาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ มีวิตามินสูงนะ ทำเป็นชา แต่ว่าเอาไป ยอดอ่อนๆนะคะ เอาไปลวกกินก็อร่อยนะ เวลาเขาผ่านความร้อนแล้วเขาก็จะไม่คันนะคะตำแยเนี่ย แต่ถ้าเขาสดๆอยู่กับต้นแบบนี้โอ้ยก็ถูก เขาบอกนะไอ้ตรงขอบของใบเขาอ่ะเขาจะมี ตัวหนามที่มันทิ่มเราได้อ่ะ โอเคเดี๋ยวหมวยจะเอาไปใส่น้ำนะคะ เนี่ยตำแยฝรั่งนะใส่น้ำหมักไว้ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์มั้งจนเขาเน่าเปื่อยนะมีกลิ่นเหม็นนะแล้วเราก็ไป ผสมน้ำรดน้ำผักได้ ยะตัก เก็บ ตำแยฝรั่งมาแล้วนะคะนี่คือตำแยฝรั่งที่เก็บใส่ถังมานะหมวยก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปให้ท่วมเลยนะคะ แล้วทีนี้หมวยก็ จะปิดฝาเขานะคะ ปิดฝาฝาอยู่ไหนอะ เดี๋ยวไปหาฝามาปิดก่อนนะคะทุกคน <laughs> ปิดไว้แล้วก็หมักไว้นะจนเขาเน่าเปื่อยนะมีกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเหม็นนะ ทีนี้เราก็จะเอาไปผสมน้ำรดน้ำผักได้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยอันนี้นะคะ เป็นกล่องที่หมวยจะทำ ปุ๋ยหมักนะคะ เราก็คือมีเศษ อาหาร อะไรพวกนี้เราก็มาใส่ลงในนี้นะอันนี้ที่ก้นมันนะคะ เพิ่งทำเมื่อวานนะที่ก้นเขาหมวยจะเอาเป็นกล่องนะคะ กล่องที่ เราจะเอาไปทิ้งอ่ะนะเอามาวางที่ก้นนะคะไม่ให้ หญ้าเขาขึ้นมาด้านล่างขึ้นมาแทงขึ้นมาข้างบนได้นะคะ แล้ว ไอ้กล่องนี้ก็จะย่อยสลายนะคะกลายเป็นดินนะ นี่ก็คือเศษหญ้าเศษอะไรอย่างเงี้ยเศษใบไม้ อย่างนี้ก็เป็นอะไรอ่ะต้นรูบับนะคะนี่ก็มันฝรั่งที่เรา ไม่กินแล้วนะ นี่ก็แครอทอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นเนี่ยกิ่งไม้ใบไม้นะคะ เอามาใส่หมักไว้นะคะก็จะทำให้เป็นปุ๋ยหมักที่เราไปผสม กับดิน ผัก ปลูกผักของเราอะนะคะเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยนะ Radish นะคะทุกคน ถอนไปได้พักหนึ่งเอ๊ะนึกขึ้นได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูดีกว่าเนาะ บางอันก็ หัวใหญ่นะบางอันก็ยังไม่ ยังไม่ใหญ่เต็มที่ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะเราต้องหาดู ใหญ่ๆเนาะ บางอันก็ยังไม่ใหญ่ แต่ว่ากินได้แล้วค่ะทุกคนเนี่ย เนาะ ถอนไปบ้าง มันแน่นเหลือเกิน <laughs> เยอะ ปลูกถี่ แรดีสปลูกตอนช่วงนี้นะทุกคนไอ้แมลงวัชพืชอะเยอะ เขาก็มา กัดกินใบอะนะคะ สายพันธุ์นี้ยังไม่โตเต็มที่ ก็มีเป็นบางอัน